บรรยากาศริมคลองช่วงบ่ายๆโอ้โหวันนี้น้ำขึ้นเต็มเลย สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านตอนบ่ายๆกับลูกสาว ที่ริมคลองท้ายหมู่บ้านของเรานะครับวันนี้
ฟันฟ้าเลย
<laughs> ช่วงบ่าย ร้อนมากเลยนะครับนี่ฮะ เป็นบรรยากาศที่ร้อนมากนะครับที่ ริมคลองวันนี้นะฮะท้ายหมู่บ้านนะครับนี่ฮะช่วงบ่ายๆกับลูกสาวนะครับนี่มากับลูกสาว นี้โอ้โหแดดจ้านะฮะตอนนี้ประมาณบ่าย 2 โมงกว่านะครับ นี่ครับก็เป็นที่ ท้ายหมู่บ้านนะฮะนี่ฮะ ผมจะ มาดู ระดับน้ำตอนนี้โอ้โหน้ำ ขึ้นสูงมากครับนี่ฮะ ระดับน้ำในคลองวันนี้สูงมากเลยนะครับเนี่ยเป็น เวลาช่วงบ่ายนะครับนี่ครับโอ้โหแดด วันนี้แดดจ้านะครับ ร้อนมากๆเลยฮะช่วงเช้าโอ้โห ฝนตกนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือ ช่วงบ่ายๆเนี่ยบ่าย 2 โมงกว่านะครับ ที่ท้ายคลองหมู่บ้านนะฮะ นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น โป๊ะเรือนะฮะนี่ตรงนี้ นี่ก็มาเล่นกับลูกสาวนะฮะวันนี้ เล่นกับลูกสาว ร้อนนะลูกมาเข้ามา นี่วันนี้นะครับ ก็พามา ดูบรรยากาศโอ้น้ำในคลองนี่ขึ้นสูงมากนะครับตอนนี้หลังจากที่ไม่ได้มาดู ประมาณอาทิตย์กว่านะฮะนี่ฮะท้องฟ้าสวยงามนะครับ เป็นสีครามปนกับเมฆนะฮะวันนี้นะเป็น เวลาบ่ายนะฮะ สวยงามมากนะฮะ สีเขียว นี่ครับผมก็พาเดินมา นี่ ริมคลองหมู่บ้านบรรยากาศร้อนนะครับตอนนี้ นี่ฮะร้อนมาก ก็บริเวณ ริมคลองนะครับ ร้อนแต่ว่า เขียวขจีนะฮะบรรยากาศ นี่ครับ นี่เลย เดินบริเวณริมคลองก็จะได้ยินเสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับ นี่ครับ แต่ว่าร้อนร้อนมากนะครับ FC ทุกท่านครับวันนี้ช่วงบ่ายนะฮะนี่ฮะ นี่ครับก็เดินมาแล้วครับนี่ฮะ ช่วงบ่ายๆ น้ำในคลอง นี่ฮะน้ำในคลองเยอะมากนะครับขึ้นสูงนะฮะ เดินมากับลูกสาว สาธุขออนุญาตผ่านเลยครับ นี่ฮะก็เดินมากับลูก ก็เดินไปลูก อ๋อโน่นน่ะ ริมคลอง สาธุ
ตรงนี้เย็นมากเลย
โอ้นี่สวยเนาะ
สวย
สวยไหมลูก นี่บริโอนี่คือน่าจะเป็นเขาเรียกว่ารากของต้นไทรสวยมากนะครับนี่ฮะยาว
ตรงนี้เย็นมาก
นี่ฮะให้ดูนะครับ สวยมากเลยครับ นี่ครับก็เป็น บรรยากาศช่วงบ่ายๆนะครับนี่ฮะ นี่ครับก็ บ่ายๆก็จะมีเรือยังวิ่งอยู่นะครับช่วงบ่าย เพราะว่าช่วงนี้น้ำในคลอง โอ้โหน้ำเยอะนะฮะช่วงนี้น้ำในคลอง นี่ครับ เรือโดยสารน่าจะมานะฮะ นี่ฮะ ก็มีเรือมาส่งผู้โดยสารนี่ ที่บริเวณคลองท้ายหมู่บ้านนะครับ นี่ นี่ครับ น้ำในคลองเยอะมากนะครับ ตอนนี้ระดับน้ำในคลองสูงขึ้นนะฮะ เนื่องจากฝนตกมาเกือบทั้งอาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้ก็เลยทำให้น้ำในคลองเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็สองพ่อลูกก็เดินกลับแล้ว ลูกสาวก็เดินมา มันร้อนฮะ แดดร้อนนะครับ วันนี้ฮะ ร้อนมากเลยนะครับ แต่ว่าช่วงเย็นนี้ฝนน่าจะตกอีกแล้วครับ น่าจะมีฝนตกฮะ ช่วงเช้าตกหนักมากนะครับ เพิ่งมาหยุดเอาตอนสายๆ นะฮะ ประมาณสัก 10 โมง ครับ สำหรับคลิปนี้ ฝาก
กดติดตามด้วยนะคะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเขมชาติ ชาแนลด้วยนะครับ วันนี้ผมกับลูกสาวขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย